รรคเพื่อไทยมองมิติการเมืองว่าสิ่งที่เห็นในเชิงประจักษ์กับรัฐบาลนี้กับนายกอนุทินในฐานะเป็นผู้บริหารสูงสุดของรัฐบาลนี้ ล้มเหลวในการบริหารงาน ขาดความตั้งใจในการบริหารงาน เราถ้ายื่นญัตติไป สิ่งที่จะทำได้ ก็คือได้ตีแผ่ แต่เมื่อประเมินแล้วเนี่ยการตีแผ่ไม่ต้องไปตีแผ่หรอก ถ้าหากว่าตีแผ่แล้วจะได้ผลก็คือตีแผ่เรื่องของน้ำท่วม วันนี้น้ำท่วมมันเชิงประจักษ์พี่น้องประชาชนเห็นแล้ว แต่มันจะตรงกันข้ามด้วยซ้ำไปจะเป็นช่องทางให้รัฐบาลนี้คุณอนุทินยืนนี้ว่าไม่ยอม ให้ถูกด่าฟรี หรือยุบสภาไปเลย
อืม ครับ
แล้ว แนวร่วมมุมกลับหรือสิ่งที่มัน ทำไปเพราะพรรคเพื่อไทยว่า คุณอยากจะอภิปรายเพื่อล้มรัฐบาลรัฐบาลเนี่ยมันล้มจากการบริหารอยู่แล้วไม่ต้องยื่นก็ล้ม จากความรู้สึกของประชาชน พรรคเพื่อไทยก็เลยบอกว่า ไม่ต้องยื่นเพื่อไม่ให้เขาอาศัยจังหวะโอกาส วันนี้เนี่ยถ้าไม่ยื่นแล้วบอกว่าเพื่อไทย ทำไมละล้าละลัง ไม่ยื่น ก็ให้รัฐบาลบริหารไปสิเพราะมันล้มเหลวมันครึ่งตัวค่อนตัวแล้วยังไงก็ตาย
อืม
แต่ถ้าหากว่าเราไปยื่นเนี่ยเขาจะถือโอกาสเนี่ยผมต้องยุบเพราะเขายื่น